สวัสดีครับ วันนี้ 20 กรกฎาคม 63 นะครับ
แล้วตกลงเป็นไงอ่ะหมายถึงว่า ป่วย
บ้านอาจารย์
ป่วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ป่วยนิดนึงไม่สบายนิดนึง บ้าน
ก็ต้องเห็นใจกันเพราะว่าโอ้โห
ครับ
ผมเห็นใจเขาเลยนะ มันไม่มี อะไรเลย
บ้านอดีต ข้าราชการบำนาญ อดีตข้าราชการ สำนักนายก ตำแหน่งอะไรมาก่อนเนี่ยขออุบนะครับไม่พูด เนี่ย
เชิญ
ท่าน
ขึ้นไปดูก็ได้แต่ว่าข้างบนยังรกรุงรัง
ทำไปทำมาเนี่ย
หญ้าบ้างอะไรบ้าง
500,000กับ600,000แล้ว นี่ถ่ายอาจารย์ บ้าน ทำมันเล่นไป5 5 6ใช่ไหมอาจารย์5เกือบ6แล้วเนาะ นี่หน้าตาของเจ้าของ5เกือบ6เนาะอาจารย์เนาะ
ไหน
5เกือบ6 แสน
ราคาเฮ้ยเกือบ7 5 6
ครับ 7 แล้วนะ
6กว่า
6กว่าเกือบ 7
6 5 6 5
6 5 <laughs> นี่คือจากปากเจ้าของบ้านท่านนะ นี่ทำมันเล่นไป
แล้วก็มี ไฟเฟยนี่ทำเองนะ
ครับท่านทำเอง
ก่อน
เนี่ย
เดี๋ยว
เราขึ้นมาเลยดีกว่า เป็นไม้ตาลครับไม้ตาลเพชรบุรีเป็นเมืองตาล แล้วที่นี่ก็ต้นตาลเยอะนะครับท่านก็เอาต้นตาลลง
ก็เลย
แล้วก็
ทำไม้ตา
เอาไม้ตาลมาทำเนี่ยทำราวบันได ทำผนัง นี่ครับฝาผนัง ก็จะทำเล่นๆนะไม่เล่นแล้วนะครับบ้านหลังหนึ่งเลยนะเนี่ย
มีปลาด้วย
ครับห้องหนึ่ง
อยากดูไหมล่ะ
เอกสาร การบรรยายของท่าน ด้วย
เพิ่งกลับเข้ามาเนี่ยไป เอารถไปทำเบรก
เนี่ยครับ ปลา เดี๋ยว อีกสักพักเดี๋ยวพาอาจารย์มาลีเอาปลามาต้ม
เออ ปลาเยอะนะ
ครับ ก็ทำได้ดีมากครับทำได้ดีอยู่วางมุมได้ดีอยู่ นะครับ ทำไปทำมาแล้วว่าจะทำสัก300,000นะ ทำไปทำมาแล้ว6กว่าเกือบ7แล้วครับ อาจารย์ล็อกไหมครับเนี่ย อ๋อล็อกเนาะ
แต่ว่ามันล็อกเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เสร็จนี่แหละจะได้เป็นบรรยากาศ
มันไม่มีเสร็จหรอก
ใช่ใช่ นี่ขนาดอาจารย์ยังขนาดนี้นะผมเนี่ยอาจารย์ก็ยังว่าเลยอาจารย์อย่างที่เห็นนะที่ผมทำนะ
ทำ
ขนาดอาจารย์ยังไม่เสร็จเนี่ยขนาดนี้ยังไม่เสร็จเนี่ยผมก็ยังยาวเลยแหละครับ เนี่ยครับขออนุญาตนะเจ้าของบ้าน
อันนี้ เตียงที่ผมก็เอามาซ่อมเองมาซ่อม
เนี่ยครับ นี่ห้องน้ำท่าน มาห้องนี้ก็จะทะลุไปห้องนั้นนี่ เดินไฟเองเดินห้องน้ำเองเดิน ท่อห้องน้ำเอง
เนี่ยเฮ้ยศพอย่าไปถ่ายเลยนั่นน่ะโต๊ะ
ครับ
เพราะมันยังไม่ได้จัดเรียบร้อย
มา <laughs> เพดานไม่ธรรมดาแล้วฝ้าเพดาน สวย
ไปดูสวนดีกว่า
ครับ
ดูต้นไม้ดีกว่า
โอเคเอาไป บ้านก็รกอยู่ รกเพราะคนอยู่ก็ไม่รกอย่างอื่นนี่เอาแค่นี้
เนี่ย
โอเคอาจารย์
แล้วก็เรียบง่าย
อุ้ย
สไตล์ ซื้อมา
<laughs> นี่ดี
อืม
ครับพร้อม
อืม
มื้อเย็น
มือ เออมื้อละห่อละห่อมื้อละถุง เอาเดี๋ยวกินอะไรก่อนดิ
ครับ ไม่เป็นไรครับอาจารย์
ชวนมะลิมาด้วยนี่หว่า
ผมแวะมาหาอาจารย์ลุงเขาแล้วก็ แผนก็คือจะมาหาอาจารย์ด้วยแหละ
เราไปดูนู่นดีกว่า
ครับครับเนี่ยไม้ตาลทั้งนั้นเลยเนี่ยออกมาข้างนอกแบบมาถ่ายไกลๆดู ดูดิดูที่จอดรถเลยครับ เจอขนาดนี้เข้าไปเนี่ย ที่จอดรถก็หมดไปหลายตังค์แล้ว นี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะตัดหญ้าให้โชว์เนี่ยตัดหญ้าเดี๋ยวจะตัด
โอเคครับ รีวิวแค่นี้ผมรีวิวไม่ค่อยเป็นอ่ะ
หญ้า
โอเคครับขอบคุณมากครับ